จะได้ห,หน้าเป็นตมีวะหมดแล้วนะ Kiam Long kat sini. มันบอที่หนาจะไปท่าพระเอกเขาพี่นะ อันน้อ <Caribbean bitch> <alive> ันนี้บได้หรอบ่ได้่หรอบุได้สำคปาก2คันากอะไรม่ได้ม่ต้องฝากส่วนนอนบลัมนอใส่าส mười bao quang long yên liệu lia mời hai yêu hoa panoi anh kể tìm bòm ngon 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 cắt ngon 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 ปัดอะไรตู้ขึ้นบนนันไปตายอยา้อ๋อดึงขึ้นดึงขึ้นมาด้วยคว้าไว้ถุงขี้มันบ่ขี้มันบ่เป็นแต่ปลาแล้วเป็นตะคืออยู่วะว่ะเลิกอยู่วะ ลูกน้ามันร่วงไร้รูไล้เศษตีนอับนระดิ่งเราทุกไมเราบอกระวังมันบาดห้องเเข้าถึใส่กะลักนเอาที่บอกออ๋อไม่กัซิจูอยู่วะขี่กงบิงไ่ได้เอาเข้ากลางเครื่องแม่ใส่แอลแม่ไปขี่เส้นบูรูอยู่มันเอาใส้เอกบะไรอย่างอพี่แม่ ให้มันตูมขึ้นพินาแขนพินาเจ้าเอาข้าดินเข้าทั้งคู่เออบ่เห็นว่าเด็กน้อยขี่กระดิ่งเลยเออไปวันนี้น่ะไปไหวเลิกกันเลยเนาะลิบหัวพ่อเลิกอยู่วะเลิกวะวิตีนบ่ลิบเดียบ โอ้โหนี่มาดิเราจะตัวไอแหล่ตัวบูมีตัวไอแหล่ลงหนองมึงเลยตีนมุถึงน้าปะมุดถึงตัวไอแหล่ลงหนองมึไปปัตัวพญารงหนองโอ้ยบูมีไปีไปพี่ไปพี่ปั่ตัวพญารงหนองมึงพญายส่วนไหนเขาชิดเบดมันอยู่นี่ไลยมันอยู่แฉนี่เลยเลยามันควรให้มันหนีด้วย ไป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 หนีจากน้ำพี่น้ำที่ประแดกออกจากมันไอแหลระวังเด้ออยู่แถวอันกล้องน้ำฟุ้มพุ่นนะระวังเระวังปวดเอาไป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 ระวังต่อนท้าไปไปไปโค้งไปพุ่นไอวันเอาตัวมหเอาตัวร่วงมาเออไปเลาะฟังไปเดี๋ยวมันมาแล้วนะมันคาพี่เนาะบนท่านป่วยให้เนาะ บน้าี่เราย่นไปมดุไปไโอ้เสียงยังแหละตุ๊บนลขอโทษ ตัวด้ามินก่อนตัวตัวนั้นกินก่อนก็ได้เอานางิตได้ก็ได้มันได้สองตุ้มขึ้นบ้าหรืัวไปไปไปย่างรอบอันที่นุ่งไปดึงดอะไรนะนรกฝั่งนะมาดึงอบปันเอ้อได้ปะ

เออ ơi, ơi, cho đứng นี้ đi uh. ตัวตึงพระเอกเขานะปลาแร่ะหิงติดปะเอาตัวใงญ่ะโอ้ิงเข้า้วแมวไงเียงกลุ่ม เนะอาอันแข็งๆว่นะจะได้ปลาแล่เป็นตะมีเอปลาแล่มียุ่มปะพระเอกในกลุ่มปลาแร่ ด่างตัวไหนตัวที่เขาไปดึงนะพอตัวนี้วะ,ะบัวท่าได้ใช้แห่ตัวด่างตัวนี้ตัวนี้ฮนะตัวนี้ไปดึงลิ้นบัวท่าได้ใช้แห่ดึงตุ้มข้าฟังแล้วก็วน,นั่นเลยน้นอยสิว น้ำตื้นนักว่วนามตื้นพอ่ะสวยเลยลน้ไป

ไล่ปีดนเดีว่อะจั่งแล้วนั่งครับอเปลี่ยนั เออค่อยสาบบวเขาจับโบต้องมาโวต้องมายืนดูฮะ,ะค่อยสาวเขาไปเช่นนี้่บนะหยังเลยยั่งสองมาเนี่ย<ห>วะรารับผีอีกมาแล้วเนาะ เข้ามาจำจฝฝาแหมป๋าจำจำฝาป๋าเอ้ยมันดันออกข้างๆไปไเลยวะ

ฟุ้งฟังไหมางจุกข้างหลังพุ่นมากระไล่ดังเอาไปไว้อย่างเช้นบุได้เอากองกองไว้ปลาก็อกแม่บุรุษที่เหมือนกันขึ้นมาจุ่มเข้ามาอยู่แจ๋เดียวนะเดียดจุ่มเข้าข้างหลังพุ่นไปเข้าทางดีๆพุ่นนปลาดุดพุ่นพุ่นอยาไปเออจุ่มเข้ามาจุ่มเข้ามาจุ่มเข้ามาจำจ้ำจุ่มเข้ามาจำจ้ำจำฟังเข้าพิลเข้าเลยนะครับปลุกฟังถึงเส้อเลยนะจุ้งออกใหห้นักดุจออกหล่อย บอไม่น้อยๆก็ได้นะลูกเสียบพอดังอยู่นี่นะถ้ากุ้่หักไดก็ได้ึนงขึ้นี่จีขึ้นขึ้ขึ้นได้ปะอขึ้นเหมอนีได้ปะเออมันออกแต่แรกแล้วเนาะออกตอน้องึกเห็น ไม่หมอไม่หลายเด้ไม่หลายเด้อรักความคือนอย่างเดียมันมันลืดมันลืดด่างแล้วนะยูตีนขึ้นมูขึ้นยูขึ้นมุดลงไหมเตะตีนค่อยเตตขึ้นจะป่าเนี่ยเออมึงขี้กงเบ่งซะละมึงนี้ามึงนักหนักนะเตตินิ้นมาตีน้ามึงน้าเป็นยังไเป็นยัง ซิตีฝันนินซิตรีนี่ยังประดุกไหประดุกวะโอ้โหหน้าค่อยเป็นอย่างนู้ยจีบอยู่อะไม่ใช่ยอโซ่ปลาดุกพันบ่เจ็บดิบักไปแล้วคือกันนั่นล่ะแม่บ้าก็เดี๋ยวปลาดุกร้านมึงเขาเจ็บนะเจ็บเป็นบบปลาดุกพันก็ได้ mọi người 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 mọi มาหากูก็ได้ปไปรถไปรถไปรถมูเป็นอย่างนักนอ้อนไปแล้ววะเป็นสบา,ายใช่ไหมเอาไปาาเลยคือเอาคือเอาค่อปลดปลดออกก่อนโอ้โหอ้โหโอ้โอ้โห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 โอ้อ้โหโอ้โอ,อ้โหโอ,อ้โหาอ,อ้โอ้โอ้โหอ้หโา้โห่อ อจับจันี่จิตีอัปบยเฮ้ยเป่าขาดแล้วออก่ะเนอะ ngay bắt vậy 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 này Ừ, không vậy vậy Đi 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 vậy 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 xẹp vậy ở vậy nhây vậy nữa Đấy vậy nhây quá hả Ôi เ้ยหกเจ็ดฟองเล่ะนี่ชุ่ยหนามเลยันนี้ไาดูเอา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 เปล่ามาเอาเอามามึงยกมมึงจะไปดูสนใจไหลูกกระมันมึงเอาเปล่ามาเอาเปล่ามาเอาเปล่มาสุดห้องห้องาว้ดีๆหางแ้ครับดีหหางเอาเปล่าเปล่าระวังปลาตัวนี้ขึ้นเี่ยวก็นี้ตีก้งไรตกัะมัน นั่นไงแกอัพอมากันเลยเ <c oughs> ้ยหัวหน้าเขาเป็นไอ้ชอนเบิงเลยไม่จริจับขึ้นมาสูงจับไ่ได้จับหโอไปพุ่นแล้ววะโอ้ยโอ้ยหลอกขึ้นขอ บอกขึ้นฟังแบบนี้ขึ้นฟังเหมือน,บบนให้ใจปลาไล่ปลานุาน่มเอ็ดหวเลยอ๋อ <c oughs> จักขาจะแข้งตำไปเบิดแล้วดิหนี่มึงจะเรีดหุ่นแข่งปลาสวายน้่งมือเลยเอาสวายกระซิสวะโอ้ยเอาไปมันง่ายไปพุล่ะมันง่ายไปพุล่ะขึ้นเถอะขึ้นเถอะขึ้นง่ายนะง่ายนะฮะสวายสวายสวายอยู่นี่ละอยู่นี่แซวนี่ละลงมานรถ ไงน้ำปลาหุ่นน้อยเอามือแห้งกว่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวพววขึ้นมาตัวหน้าจ้านี่เมื่อกี้ไปอะไรนี่ละเอาดึงขึ้นดึึงข้นนี่ละนี่ละออกแดงหลายพรวดกองคุ้มหุ่นเลยคนปลาใหญ่เลยฮะปลาน้อยมันหลายอันตรายนะปลาน้อยปลูกน้อยหลายวะโน้อยหลาย ง่ายวะท่ลนะผันละพันละนะง่ายอีกแล้วงงวะได้ยิ่งแหงมาได้ตูมขึ้นไปวะจคอยตูมตีนขึ้นตีนขึ้นโัวถานนี้ครับเป็นเสียปลาน้อยไปบ่เสร็จแล้วแต่เพื่อนจะเอามาเอาแล้วมาเอาหยุดหยุดหยุดระวังมือกูเด็กเขาข้อตอนหัวไปเปลี่ยนดุ๊กผันอป็นนินก็มีมี มานเป่ามั้ยเป่าเปาเปาเปาัเปาเปเปาเปาเปาี่ยัอยู่ปลาว่ะปน้อยปน้อยิบบมแมนน้ามันเนะเอาเเอายกข้างหางปยกข้างหางปเออเอาเอาอันนั้นระวังระวังระวังเปิปกียมเปิดปากออกหางเใส่ก่อนเเออ่องหางเนเออเอาเปาเาปากเาเออปากเาปากเา อ่ะครับโอ้เสียบเลยสียบแล้วมันคุณน่ะคุณทำกูนะหลไปไหนแม่ยังพันบ่ข้าเดียวมีแต่ปลาดุกราดับนะมันเจ็บนึ่งดุกพันก็เจ็บวะโมเมนปลาดุกพันฮะปลาสวายนี่นะหนาปลาสวายนี่นะนี่นะนี่นะปลาสวายบันปลดที่ไหนเอาไปปล่อยลงสาเอาจากตัวดูบอยเอาแล้วไหมเอาไว้เบื้งนึ่งมันว่ตายตัวส่องห่านเหรอพระโอ้เสือน้ามาแม่ ยยกเักไปเลี้ยงไว้พอมันใหญ่นะออกจากตู้ดูอ่ะมีกกะเบื้องนั้นเนาะแกด่าง่ะหม้อก็หมายว่าเลือกเอาซื้อบอกเราเลือกเอาเออเอาขุนน้อยมีเอบ่อยบอกเราเอาวะมือแรงให้นี่กินมือแรงนี่ สเต็กสเต็กสเต็กบาร์บีคิวโอ้เจอกันเจอกันไหนเบิ้องหนแม่มีจัตุรนี่โอ้ยเขียวใช่เปลามากันเลยของเท่ของเท่ของเท่